ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว FC ของประชนทุกคนนะคะเด้อสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะจ๊ะเด้อ อัน ประชน เปิดของขวัญคริสต์มาสปีใหม่พร้อมกันจ้า กะอยากให้พี่ให้น้องได้มาชมกับประชนนะจ๊ะเนาะ เบื้องหลังก็เป็นฉาก ต้นโป๊ยเซียนของประชนเองจ้ะ งามงามงามๆเนาะ รวมทั้งดอกมองดอกไม้นะคะ โป๊ยเซียนของประชนก็เริ่มงามแน่แล้วทาง เดี๋ยวประชนจะพาไปชม ประชนเปิดของขวัญนะจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและให้กำลังใจประชนค่ะ ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมนี่กับปีใหม่แล้ว ประชนก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจ เฮงๆปังๆไปนำกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> แล้วก็ปีใหม่นี่ประชนก็ไป วัดมานำนะจ๊ะเนาะก็ ให้กุศลผลบุญที่ประชนไป สวดมนต์ข้ามปีก็ ให้ไปยังทุกคนนำเด้อจ้ะเด้อ ในสิ่งที่ ทำได้นะจ๊ะ แต่ขอผลบุญนี่ก็ให้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ให้ทุกคนมีทุกความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเฮงๆปังๆไปนำกันเด้อจ้า ประชนก็ขอบคุณทุกคน ที่ให้กำลังใจประชนตลอดมาเด้อจ้ะเด้อ อันนี้คือเป็นพลังเป็น พลังใจหรือว่าการที่เราจะ ก้าวต่อไปเนาะจ้ะ ก็ ประชนก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะก็ไปชม ประชนเปิดของขวัญพร้อมๆกันเนาะจ้ะเนาะก็อยากให้เพื่อน FC รู้ว่าประชนได้อีหยัง ตื่นเต้นส่ำใดนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะพี่น้อง ประชนมาเปิดของขวัญจ้ามื้อนี้มาชมนำกันเด้อจ้ะเด้อ ประชนมื้อนี้ก็ได้ดอกไม้สวยๆนะจ๊ะ ดอกไม้สวยๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ เพื่อนสาวนะจ๊ะ เพิ่นมีดอกร้านดอกไม้เพิ่นก็ส่งมาให้ป้าชนเป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสนะจ๊ะ มีอีกช่อนึงนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งแน่ดอกสวยๆงามๆลิลลี่ อันนี้ก็มาจาก ลูกสาวของคุณลุงนะคะ ดอกไม้สวยๆสีงามๆสีสดใสนะจ๊ะพี่ จ้าไปกันต่อเลยจ้ะเปิดของขวัญกันต่อเลย อันนี้ก็จะเป็น card นะจ๊ะ เป็น card มาเบิ่งว่าการ์ดมาจากไสนะจ๊ะเนาะ อ๋อจ้า อันนี้ก็เป็นการ์ดการ์ดมาจาก สี่สาวลูกสาวของคุณลุงเหมือนกันจ้า ได้ลอตโต้มา2ใบ แล้วก็ได้ gift card มาอีก20ปอนด์นะจ๊ะ แล้วก็ไปเบิ่งว่า จะได้อีหยังต่อ อันนี้เป็นการ์ดเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง การ์ด อันนี้การ์ดมาจากคุณลุงแฟนป้าชนเองเด้อจ้ะเด้อ มาเปิดเบิ่งข้างในเนาะว่าจะได้อีหยัง อ๋อ อันนี้ก็ได้ลอตโต้มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง ป้าชนสิเฮงๆปังๆบ่น้อปีนี้ <laughs> ได้การ์ดมาแล้ว4ใบ อยากถูกรางวัลใหญ่จังเลย นี่นะคะ อยากถูกรางวัลใหญ่จังเลย <laughs> อันนี้ก็ มาจากเพื่อนสาว อันนี้คืออะไรเอ่ย ครีมอาบน้ำ จ้า นี่ก็มาจากเพื่อนสาว ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจ้ อันนี้ก็ มาจากเพื่อนสาว ได้อะไรเอ่ย Body cream shower
Sean, Lewis wants a J2O.
Shower cream Body wash
I'm getting Lewis a J2O
อันนี้ก็เป็นน้ำหวาน น้ำหวานจ้า
Mom! Can you get one out?
น้ำหวาน
Oh wait.
อันนี้มีดาวด้วย นี่ก็เป็นน้ำหวาน
Hey, got the new toothbrush. A J2O.
อ๋ออันนี้ก็ผัก จากเพื่อนสาว แล้วก็มาดูกล่องนี้ กล่องนี้ป้าชนจะได้อะไรเอ่ย กล่องใหญ่ใหญ่ มาจากไหนเอ่ย มาจากแฟนคลับของป้าชนเองจ้า ได้อะไรเอ่ย เฮ้ยจ้าพี่น้องมาลุ้นกันกับป้าชนเลยจ้า ว่ากล่องใหญ่ๆนี่จะมีหยังอยู่ข้างในเนาะจ้าเนาะ อันนี้มาจาก แฟนคลับของป้าชนโดยตรงเลยจ้า มาแต่ไกลจ้านี่จ้า
If you don't like it.
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห Look yourself.
What is that?
Look what I got. I don't know. It's gonna be nice for my garden. What do you think?
Can you open this? Oh, no, not too.
Yeah. Can you switch it off?
That.
Yeah.
Don't press that.
Yeah. เบิ่งนะพี่น้อง กล้องใหญ่ๆ Scarecrow for my garden เอาไปตั้งอยู่สวนนะจ๊ะเนาะสองนะจ๊ะเด้อ <laughs> Oh dear. I love it. <laughs> I love it. สองนะจ๊ะ <laughs> Scarecrow หุ่นฟางเอาไปไว้แต่งสวนนะคะ ไปไว้แต่งสวนนะคะ นี่จ้า <laughs> เอาไปไว้แต่งสวนจ้า สวยๆ Scarecrow but it's not scared. It's lovely scarecrow.
Come on.
ประชนก็หวังว่าทุกคนนั่นดีใจกับประชนนะจ๊ะของขวัญถือใจนะจ๊ะเนาะ Hello Bella. Bella, I want to say hello. Hello. This is my baby. My baby. Come everywhere. <laughs> Bella, you like it? ของขวัญถึกใจจ้า ของขวัญทั้งหมดของป้าชนจ้า คริสต์มาส ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้มานะคะ ทั้งคุณลุงทั้งลูกสาวคุณลุงด้วยนะคะ ป้าชนจะถูกรางวัลใหญ่ไหมเนาะ ป้าชนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและให้กำลังใจด้วยจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าชนด้วยจ้าเด้อ ช่อง Brimelow farm by Chon ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะเด้อ Thank you for watching. Bye.